อ่ะสวัสดีช่วงบ่ายอีกรอบหนึ่งนะของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะฮะ วันเสาร์ที่หนึ่งพฤศจิกายนนะก็ช่วงบ่ายก็มีในส่วนของตัวเอเวอเรสต์ตัว สองจุดศูนย์ นะฮะ เข้ามาทำการ service อีกหนึ่งคันนะโดยเอเวอเรสต์คันนี้นะจะมาทำการ service ก็จะมีในส่วนของการเปลี่ยนในส่วนของตัวน้ำมันเครื่องนะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ร้อยไส้กรองนะเปลี่ยนในส่วนของตัวน้ำมันเกียร์ออโต้นะฮะ เกียร์น้ำมันโต้ตัวนี้เป็นมอคอน ยู แอล วี เป็นตัวเกียร์สิบ speed นะเปลี่ยนในส่วนของน้ำมันเกียร์แล้วก็ตัว ไส้กรองเกียร์นะฮะอันนี้เป็นไส้กรองเกียร์ของเกียร์สิบ speed นะครับผมแล้วก็เปลี่ยนในส่วนของตัวน้ำยาหม้อน้ำนะฮะ น้ำยาหม้อน้ำก็แท้ศูนย์นะฮะ แล้วก็เปลี่ยนในส่วนของตัววาล์วน้ำนะเครื่อง สองจุดศูนย์ ก็ต้องเปลี่ยนวาล์วน้ำเหมือนกันแต่ เครื่อง สองจุดศูนย์ วาล์วน้ำเขาจะมาทั้งเสื้อแบบนี้นะมาทั้งเสื้อแบบนี้เลยนะครับผมเขาไม่ได้มาเฉพาะตัววาล์วน้ำเหมือนพวกเครื่อง สองจุดสอง กับ สามจุดสอง นะฮะก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกันนะก็มีโอกาสที่วาล์วน้ำมันจะ เสียหายหรือว่าวาล์วน้ำตายวาล์วน้ำไม่เปิดเหมือนกันเพิ่งเราเพิ่งเจอเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนั่นเองแต่เป็นในส่วนของตัว Ranger เครื่อง สองจุดศูนย์ นะซึ่งมันก็ใช้เครื่องตัวเดียวกันกับเอเวอเรสต์ตัวนี้นั่นแหละ มีอาการเรื่องวาล์วน้ำไม่เปิดแล้วนะฮะวาล์วน้ำไม่เปิด เพราะว่า เราลองเปิดในส่วนของตัวผังพักน้ำมันมีลมดันออกมาแรงมากนะก็จากการเปลี่ยนตัววาล์วน้ำไปก็หายนะฮะเพราะฉะนั้นก็เป็นการ service เชิงป้องกันเหมือนกันนะในส่วนของเรื่องวาล์วน้ำอย่ารอให้มันเสียแล้วค่อยเปลี่ยนเพราะว่ามันมีโอกาสที่ถ้าปล่อยให้วาล์วน้ำเสียคือวาล์วน้ำตายวาล์วน้ำไม่เปิดมีโอกาสเครื่องยนต์พังได้เลยนะครับผม service เชิงป้องกันดีที่สุดแล้วก็เปลี่ยนในส่วนของตัวน้ำมันเฟืองท้ายนะครับผมอ่ะก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับเอเวอเรสต์ คันนี้นะที่มาทำการ service เช็คระยะนะทั้งเช็คระยะตามรอบแล้วก็เช็คระยะในเชิงป้องกันนะก็มีเปลี่ยนในส่วนของน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนตัววาล์วน้ำ เปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำเปลี่ยนน้ำมันเกียร์นะ ออโต้แบบเปิดอ่างล้างอ่างแล้วก็เปลี่ยนไส้กรองแล้วก็เปลี่ยนในส่วนของตัว น้ำมันเฟืองท้ายนะครับผมคันนี้ก็ service กับเราเป็นประจำ รอบก่อนนี่ก็ทำการ service เปลี่ยนชุดสายพาน timing หน้าเครื่องนี้ไปแล้วนะเปลี่ยนชุดสายพาน timing หน้าเครื่องนี้ไปแล้วที่เลขไมล์ประมาณแสนสอง น่าจะแสนสองนะตอนนั้นที่เขามาเปลี่ยนแต่ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว ยังไม่ได้ดู ตอนนี้ เลขไมล์เขา แสนหกแล้วนะฮะหนึ่งแสนหกหมื่นกว่ากิโลแล้วนะครับก็อยู่ในช่วงที่เหมาะสมที่ต้องทำอย่างช่วงไอ้พวกวาล์วน้ำกับน้ำยาหม้อน้ำเนี่ยเราก็แนะนำให้เปลี่ยนที่แสนโลเอาจริงๆนะเพื่อความปลอดภัยนะเพราะไอ้ตัววาล์วน้ำเราก็ไม่รู้หรอกมันจะเสื่อมมันจะเสียมันจะตายตอนไหนนะมันมีโอกาสเป็นไปได้เพราะนั้น service ให้เร็วที่สุดจะดี ป้องกันเรื่องเครื่องยนต์พังนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเรามาทำการ service นะตาม